ในวันเสาร์ที่ 13 และวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 คณะเภสัชศาสตร์และคณะต่าง ๆ ได้เข้าร่วมกับสถาบันเพื่อร่วมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน ของมหาวิทยาลัยนเรศวร ออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านนายาว ตำบลทุ่งสมอ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ และโรงเรียนชุมชนวังหลุมวิทยาคาร ตำบลวังหลุม อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร โดยทางคณะเภสัชศาสตร์ได้จัดทำกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องสำอางที่ไม่ได้มาตรฐาน และกิจกรรมสาธิตการทำโลชั่นบำรุงผิวผสมสารสกัดจากหม่อน
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สมบูรณ์ ชินพัฒน์นะครับ วันนี้ก็มาออกบริการพื้นที่นะครับ ในนามของคณะเภสัชศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ส่วนกิจกรรมนะครับที่เราได้มาทำในวันนี้นะเราก็มาสาธิตนะครับการทำการเตรียมนะครับเครื่องสำอางนะครับ โดยวันนี้เราเตรียมโลชั่นนะครับ ที่มีสารสกัดจากใบหม่อนนะครับหรือต้นหม่อนนะฮะเพื่อมันมีคุณสมบัติมีประโยชน์ในการทำให้ผิวขาว นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมอื่นๆเช่น ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไข้เลือดออกนะครับ การลดละเลิกสูบบุหรี่นะครับ ความรู้เกี่ยวกับโรคทางเพศสัมพันธ์ หวังว่าประโยชน์เนี่ยนะครับจะเกิดกับชุมชนนะครับ ชุมชนที่มีความรู้พื้นฐานนะครับ ในการดำรงชีวิตให้มีความสุขนะครับ ปราศจากโรคภัยต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ
กิจกรรมในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน ทั้งมหาวิทยาลัยนเรศวร และประชาชนในพื้นที่ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาและต่อยอดองค์ความรู้ให้กับชุมชน เพื่อเติบโตเป็นชุมชนที่เข้มแข็งและยั่งยืน
During the weather still together, well it ends. And that may be all.